สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ช่องนิวสายเขียวหรือว่า NSK Channel นะครับ ก่อนอื่นเลยครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ 2565 นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของปีนี้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ในโรงเรือน โรงใหม่ของผมนะครับนี่ครับ โรงเก่าก็คือจะเต็มมากเลยครับ ก็เลยต้องขยายออกมานะครับ เพื่อทำการใส่พวกที่เป็น alocasia แล้วก็โคโลคาเซียนะครับ เพราะว่าต้นเขาจะใหญ่มากเลยครับโรงเก่าผมก็จะเต็มไม่มีที่เดินนะครับ นี่ครับผมก็จะยกใส่ปอกไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้ผมเพิ่งรื้อใส่ปอกเมื่อวานนะครับรื้อลูกของเขาออกมาแล้วก็รื้อไข่รอบๆต้นเขาด้วยนะครับ อันนี้ก็คือไข่ของต้นเขาที่ได้นะครับ แค่ไข่รอบต้นนะครับ ผมได้ประมาณ 14 ใบนะครับสำหรับ เจ้าหูช้างด่างเหลืองต้นนี้นะครับนี่ครับแล้วผมก็ย้ายบอลกระดาษมาใส่นะครับ ต้นใหญ่มาก ครับ เกือบชนหลังคาครับใบเขา แต่ว่าผมไม่ได้รื้อไข่เขานะครับ แล้วก็เป็นตัวหัวลาครับ ผมยกยอดขึ้นมาครับ ก็เลยเหลืออยู่แค่นี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำการนะครับ ย้ายเจ้าโอกินาวาต้นนี้นะครับ ลงปอกนะครับ แล้วก็จะทำการ แยกลูกของเขาออกมาด้วยนะครับ ครับ ต้นใหญ่มากครับ แล้วก็จะมีเป็นตัวช้างต้นนี้นะครับ หูช้างด่างเหลืองต้นนี้ครับ มีลูกอยู่7ต้นนะครับ เดี๋ยว EP หน้าผมก็จะมาทำการย้ายต้นนี้ลงปอกเหมือนกัน แล้วก็แยกลูกเขาด้วยนะครับ ครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ ลูกเขานี่ด่างทุกต้นนะครับ ไม่มีติดเขียวเลย มีแต่แบบว่าเผือกนะครับ ประมาณนี้ ครับ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามนิวสายเขียวมาครับ ต้นนี้ก็คือต้นที่ออกใบเผือกมาเยอะๆนั่นเองนะครับ ก็กลายเป็นแม่เรียบร้อยแล้วครับ โอเค เดี๋ยวไงนี้เดี๋ยวเรามารื้อหน่อเจ้าโอกิแล้วก็เอาต้นแม่เขาครับ ใส่ลงปอกนี้นะครับส่วนวัสดุปลูกนะครับ ผมก็ผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมใช้ดินใบก้ามปูนะครับ ผสมเพอร์ไลท์หินภูเขาไฟนะครับ แล้วก็มูลไส้เดือนนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยละลายช้าไปนิดนึงนะครับแล้วก็จะมีเป็นพวก ถ่านนะครับ ผมใส่ถ่านนิดนึงนะครับ เพื่อ ป้องกันเพี้ยแล้วก็ทำให้ดินมีความเย็นมากขึ้นนะครับโอเค เดี๋ยวไงเดี๋ยวผม นำเจ้าโอกินาวาต้นนี้นะครับ ถอดเข่งแล้วก็ลงปอกก่อนเดี๋ยวเรามา ดูหน่อเขากันนะครับ ว่า จะ มีกี่หน่อครับไป โอเคครับ ผมก็ยกโอกิจากออกจากเข่งเรียบร้อยนะครับ ก็คือดินเขาจะร่วนมากครับ ดินนี่แตกเยอะเลยนะครับผมให้ดูหน่อก่อน นี่ครับผมจะทำการเขี่ยดินนะครับอยู่ตรงหน่อเขาออกก่อนนะครับนะประมาณนี้ครับ ก็เขี่ยให้ เห็นข้อต่อเลยนะครับ ส่วน หน่อนี้ก็จะมีอยู่แค่ใบเดียวผมก็จะเอาติดต้นแม่ไว้ก่อนนะครับผมจะย้าย ต้นนี้ครับต้นที่มี2ใบแล้วก็3ใบขึ้นไปนะครับ โอเคก็จะมีฝั่งนี้นะครับจะมีประมาณ3หน่อนี้นะครับเรียงกันเลยโอเคผมทำการเคลียร์ดินเขาออกก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับก็จะมีเหมือนเดิมนะครับผมก็จะใช้เป็นมีดนะครับแล้วก็ปูนแดงครับไว้ทาแผลเขานะครับหลังจากที่เรารื้อดินนะครับเขาออกมาครับแล้วก็เอาน้ำฉีดนะครับให้เห็น ข้อต่อต้นแม่กับต้นลูกเขาชัดเจนแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการตัดหน่อเขาออกเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็ต้องพยายามนะครับ โยกเขาออกมานิดนึงนะครับเพื่อดูข้อต่อเขานะครับแล้วก็ อันนี้ก็คือรากต้นแม่เขาเราก็จะเอาพับไว้ก่อนนะครับ โอเคนี่ครับแล้วก็ ตัดเลยครับผม ครับ นะครับ นี่ครับ นี่ครับรากเขา ออกไปแล้วครับตรงนี้เราก็ จะเอาปูนแดงทาแผลตรงรอยตัดเขาตรงนี้นะครับโอเคผมขอตัดอีก2หน่อนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับก็ โยกมาหน่อย ครับแล้วก็ โอเค ออกมาแล้วตัวนี้ไม่มีรากเลยนะครับ <laughs> โอเคไม่เป็นไร อีกตัวหนึ่ง
ความทั้งนี้กับตีลงทั้งนี้ ทั้งนี้ลงทั้งนี้ เดี๋ยวผมจับไปถ่าย
โอเคตัดรากต้นแม่ออกก่อนนะครับ โอเค
ไปทั้งนาบัวไปทั้งนาผมนั่น
นี่ครับรากเขา โอเคครบ3หน่อนะครับเดี๋ยว ก็พอตัดเสร็จปุ๊บเราก็เอาปูนแดงนะครับทาแผลเขาได้เลยนะครับ ทาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพอเราทาแผลต้นแม่เสร็จปุ๊บครับก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้ปูนแดงเขาแห้งนะครับต่อไปแล้วก็นำปูนแดงไปทาแผลที่ลูกเขาด้วยนะครับไป โอเคครับผมก็ตัดมา3หน่อนะครับแล้วก็ทาปูนแดงเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมจะพามาดู ลายของแต่ละต้นนะครับ นี่คือต้นแรกครับ ต้นแรกก็จะมี3ใบ1หลอดนะครับนี่ครับ ก็จะมีใบแรกก็ด่างน้อยนิดนึงนะครับแล้วก็ใบ2ก็ด่างปานกลางครับใบ3ด่างเยอะมากนะครับแล้วก็หลอดใหม่ ครับกำลังออกนะครับตัวนี้ก็ รากถือว่าเยอะพอสมควรนะครับมี3เส้นนะครับ โอเค ต่อไปมาดูหน่อที่2ครับหน่อนี้โอ้โห ด่างทุกใบนะครับด่างโหดมากสวยมากนะครับนี่ครับ มี3ใบนะครับแล้วก็แต่ว่ารากเขาจะมี ประมาณเส้นหนึ่งนะครับนี่ครับ แต่ไม่เป็นไรครับพรุ่งนี้ก็ ผมจะไปอบต่อนะครับเร่งรากให้เขาออกมาเยอะๆนะครับ ต่อไปหน่อที่3นะครับ หน่อนี้มี4ใบแล้วใหญ่มากเลยนะครับ ก็ถือว่าด่างสวยพอสมควรนะครับโอเคแล้วก็รากก็ถือว่ายังโอเคอยู่ครับมี2เส้นนะครับ โอเค ส่วนวัสดุปลูกครับผมก็ใช้ แบบที่ใส่ต้นแม่เขาเลยนะครับก็จะเป็น ผมจะทวนอีกครั้งนะครับก็จะมีเป็น ดินใบก้ามปูนะครับอันนี้ผมใช้เป็นดินสำเร็จจากร้านค้าครับดินนี้ถุงนี้ก็จะมีผสมเป็นพวก แกบหรือว่า มะพร้าวสับมาให้ด้วยนะครับแล้วผมจะเอามาผสมกับ มูลปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับแล้วก็ เพอร์ไลท์นะครับแล้วก็หินภูเขาไฟแล้วก็ใส่ถ่านไปนิดนึงนะครับนี่ครับ เพิ่มเติมนะครับ ก็มาผสมเพิ่มเติมนะครับแค่ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถ นำไป ปรับใช้ได้นะครับ ต่อไปเดี๋ยว เราไปเตรียมกระถางที่จะใส่ โอกินาวากันนะครับ ครับกระถางผมก็จะใช้ประมาณ6นิ้วนะครับโอเค ผมก็จะลองก้นด้วย มะพร้าวสับนะครับเพื่อให้เขาระบายน้ำได้ดีนะครับโอเคต่อไปก็เอาดินใส่ไปเลยครับประมาณครึ่งกระถางนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วผมก็จะนำ โอกินาวานะครับใส่ลงไปประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็นำวัสดุปลูกกบได้เลยครับ ผมขอนำวัสดุปลูกกบสักครู่หนึ่งนะครับ ครับหลังจากย้ายใส่กระถางเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็รดน้ำเลยนะครับแนะนำก็คือรดให้ชุ่มเลยนะครับ โอเคครับหลังจากเรารดน้ำเสร็จแล้วนะครับก็รอให้น้ำไหลออกจากกระถางครับสักแป๊บหนึ่งนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็นำไปใส่ตู้อบกันเลยครับ โอเคครับหลังจากเราใส่ตู้อบแล้วนะครับแล้วก็อบไว้นะครับสำหรับต้นที่รากเยอะๆนะครับเราก็อบไว้ประมาณแค่ 2-3 วันก็พอนะครับหรือว่าถ้าต้นไหนรากน้อยเนี่ยก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ได้นะครับ อย่างนั้นแล้วก็มาเอาดินกบต้นแม่เขานะครับแล้วก็รดน้ำเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการ แยกหน่อโอกินาวานะครับก็แนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับที่จะแยกหน่อโอกินะครับก็เช็ครากเขานิดนึงนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้เช็ครากครับก็พลาดเลยเห็นเขามี 3-4 ใบแล้วคิดว่ารากจะเยอะนะครับออกมารากมีนิดเดียวเองนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับก็ถ้าแยกมารากน้อยนะครับเราก็สามารถที่จะเอาไปอบนะครับเพื่อให้เขาออกรากได้ไวขึ้นนะครับยังไงวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวไง เจอกันที่ EP หน้าครับ EP หน้าผมก็จะมาแยก เจ้าหูช้างนะครับต้นนี้นะครับ ยังไงก็ เพื่อนๆก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ ว่าไงวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ